สภาพทั่วไปภายนอกกล้องนะครับ จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ช่องมองมีฝุ่นเล็กน้อยครับ แต่มองก็ไม่เกะกะสายตาครับ ใต้ฐานครับ มีห้องฟิล์ม นี่จะโหมด test mode self timer กันนะฮะ อาจจะเป็น speed ที่ sync กับแฟลช ก็บิดสวิตช์ select มาที่ self timer รูปแสงของปรับที่ สองจุดแปด นะฮะ ส่วนโหมด auto ตัวนี้กล้องจะคำนวณ speed ให้นะครับ แล้วก็ปรับแค่รูรับแสง ถ้าแสงมากไปกล้องมันจะเตือนฮะ เนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้คือแสงมันมากไปกล้องมันจะดับ อันนี้คือแสงผมหันไปทางที่แสงน้อยนะฮะ แสงที่กล้องสามารถถ่ายได้ ถ้ามันมากไปกดชัตเตอร์ไม่ได้แล้วก็หรี่รูรับแสงมาจนกว่า มันจะให้ กดได้ เดี๋ยวผมสลับเป็นโหมด on ธรรมดานะครับ ลืมเปลี่ยน แล้วเอามือบังแสงน้อยๆ นี่ speed เปลี่ยนนะ ถ้าแสงถ้าแสงมันมืด กล้องก็จะคำนวณ speed ที่ค่าเหมาะสมให้นะ ถ้ามันมืดเกินไปมันก็เป็นกลายเป็นหน่วงเวลาไปเลย ประมาณสิบวิฮะเหมือน ชัตเตอร์บีค้างไว้สิบวิ นี่คือเสียง low ฮะแสงน้อย speed ต่ำ อันนี้คือถ้าแสงน้อยมันจะ speed ก็จะต่ำลงเรื่อยๆฮะ นับฟิล์มเดินนะฮะ แล้วก็รีเซ็ตได้ธรรมดาได้ได้ทั้งหมดปกติฮะ